สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับหรือพระราชวังดุสิตนั่นเองวันนี้เรายังหลังจากที่เรายังไม่ได้ลงคลิปมาสัปดาห์หนึ่งเนื่องจากเปิดเทอมนะครับเรายังไม่ได้ตกแต่งภายในพระที่นั่งอนันตสมาคมแต่อย่างใดแต่เราสร้างไอ้นี่เพิ่มขึ้นมานะครับนี่คือเรือนยอดมังคลานุสรณีนะครับซึ่งสร้างในรัชกาลที่9รัชกาลปัจจุบันนั่นเองซึ่งเราไม่ได้สร้างคนเดียวนะครับแต่เราสร้างกับ มนคุงแห่งช่อง yimdeefilm นะครับตั้งแต่เช้าเลยก็เราก็ได้อัดคลิปตั้งแต่เริ่มสร้างยันนี้นี่นะครับแต่ว่าแม่งมีปัญหามาก็คือแบบมีคนโทรมาบ้างแบตหมดบ้างก็เลยไม่ได้สร้างไม่ได้อัดคลิปตอนสร้างนะครับก็เลยแบบ ตั้งใจว่าจะสร้างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอัดคลิปลงเลยทีเดียวก็สำหรับแมปนี้ก็น่าจะแจก อีกไม่ช้านี้นะครับก็รอการตกแต่งภายในพระที่นั่งอนันตะแถมกับเรือนยอดมังคลานุสรณีย์ด้วยนะครับเป็น2หลังเต็มๆแต่ภายนั่งอนันตสมาคมก็ยังโล่งๆอยู่ครับไม่มีอะไรเลย <coughs> คราวนี้เรากำลังจะรอให้มนคุงเข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ต้อง pause คลิปไว้ก่อน นี่ครับเรือนยอดมังคลานุสรณีย์ เป็นเรือน9ยอดนะครับเป็นปราสาทยอดที่แบบมีอะไรมียอดปราสาทมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้มีถึง9ยอดครับ ก็9ยอดนับจากไอ้นี่คือยอดที่1ยอดที่2ยอดที่3อันนี้คือยอด1นะครับ เป็นยอดปราสาทอันหนึ่งก็สร้างได้เล็กๆนะครับเนื่องจากพื้นที่ไม่พอ อันนี้มี3ยอดอันนี้มี3ยอดอันนี้ก็มี3ยอด3 3 9ครับก็เป็น9ยอด ส่วนอันนี้คือแบบ ไขลารองรับ ยอดอันกลางก็คือแบบใช้หัว skeleton มาแทน น้องเขาช่วยสร้างนะครับตะกี้นี้แล้วก็เพิ่งออกจากเซิร์ฟไปเรากำลังจะรอการ on Skype ของเขาอยู่ให้เขากลับมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมก็ได้ นะครับ ก็สำหรับโปรเจกต์วัดพระแก้วก็ต้องให้ทุกคนรอไปก่อน อีกนานครับตอนนี้งานรุมเร้าหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จผมก็ต้องไปทำงานแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นรูปการสร้างในตอนเช้านะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะมีไอเนี้ยอีกแล้วโมบิชันอีกอันนึงก็แสดงว่าเรา กำลังอัดคลิปอยู่แต่ว่าคลิปเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวก็มีคนโทรมาเดี๋ยวแบตก็หมด ก็ทำให้ไม่ได้อัดคลิปสักทีก็เลยอัดตอนท้ายที่เสร็จแล้วเลย นี่ครับนี่คือตอนระหว่างสร้างนะครับ แล้วคนที่อยู่นั่นก็คือน้องมนนะครับน้องมนคุงจากช่อง yimdeefilm นั่นเอง นี่ครับเราก็สร้างไปเรื่อยๆประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับถึงแล้วเสร็จอันนี้คือผมเอง นี่ครับ มนคุง001 yimdeefilm chanall นะครับก็ไปติดตามฝากติดตามเขาก็ได้นะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ก็สร้างจนแล้วเสร็จครับจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็ ตอนนี้ศาลาเรือนยอดมังคลานุสรณีย์นะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องมนไม่ว่างนะครับ ก็ไม่สามารถ on Skype ได้เขากำลังทำงาน แล้วผมก็กำลังจะไปทำงานด้วย สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่รอ map ก็รอก่อนนะครับ เราตกแต่งมาให้นั่งอนันตสมาคมก่อน ก็หน้าสัปดาห์หน้าต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่บอกว่าสัปดาห์นี้จะเสร็จ เพราะว่ามันติดงานอะไรเยอะแยะ แล้วเรื่องการตกแต่งภายในนะครับ ก็มีรายละเอียดเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขอเวลาอีก ก็ผมก็ไม่รับปากนะว่าสัปดาห์หน้าจะเสร็จหรือเปล่า แต่ว่าก็จะทำให้เร็วที่สุด ก็ต้องขอให้รอต่อไปนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ ก็เราก็เพิ่งสร้างเรือนยอดนี้เสร็จเรียบร้อย ก็จะพยายามจะแจกแมปเร็วๆ ก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับ ขอถามหน่อยว่า การแปะแมปใต้ลิงก์มันแปะยังไง ก็ต้องขอคำตอบด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็ทำให้ไม่ได้ สำหรับวันนี้ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe เยอะๆนะครับ ให้channel ของผมเจริญรุ่งเรืองต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบาย